ปึกละหมื่นป่ะ
บึกละหมื่น
อาชีพหลักทำอะไรครับ
กินใช่
เออเออว่าไง
ยาเลย
ว่าไงว่าไงเดี๋ยว
ในถุงถุงก็กินยาหึมเลย
ในถุงนี้กินยาหึมแล้วครับแต่ว่าของไม่มีแล้ว
ไม่เป็นไรเอามาเอามาวางไว้
ทิ้งไง เอามัวแต่ทิ้งกันเลยเราใจเย็นไปเนี่ย
มาขึ้นไปดูบนผม
ใจเย็นไป
ไปแล้วคน แยกอ่ะก็กระเป๋าเดียวกันก็เอาไปกระเป๋าวางไป
เล่นเล่นของ
เดี๋ยวผมพิมพ์เลยส่งที่ไหน
ปกติมันคุยกันนะ
ส่งที่ไหนปกติส่งไงคุยว่าไง
คุยกัน
ผมไม่ทำแล้วครับผมเคยนี่ไงบอกเอาไงเอาไงหนึ่งจี
ใช่พี่แต่ผมไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วส่งมาไหมวะ
รับที่ไหนพนักงานส่งที่ไหน
นานแล้วส่งที่ไหน ในซอยเหรอ
มา